แจ้งข่าวดีผู้สูงวัยและผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐคลังออกมาตรการใหม่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายรีบดูกันด่วนเลยค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยกดติดตามแล้วทุกคนจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ที่ทางรัฐมีให้เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันค่ะและหากใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตอนนี้ให้รีบไปยืนยันตัวตนค่ะเพื่อที่จะรับสิทธิ์รอบแรกนะคะในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ค่ะจะต้องเป็นคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จเสร็จเรียบร้อยภายในวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะคะและนอกจากการยืนยันตัวตนให้สำเร็จแล้วสิ่งสำคัญที่จะต้องทำนะคะนั่นก็คือการผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนค่ะหลายๆคนสอบถามว่าไม่ไม่ผูกพร้อมเพย์ได้ไหมไม่มีได้ไหมนะคะก็ต้องบอกเลยว่า ไม่มีก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการให้เงินช่วยเหลือที่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะกลุ่มที่ไม่มีพร้อมเพย์ก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นั่นเองค่ะดังนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะมีพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยเลยนะคะจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ที่เป็นเงินสดกดใช้ได้นะหลายคนนะคะยังไม่มีบัญชีเงินฝากสำหรับการผูกพร้อมเพย์เลยนะคะทางรัฐก็ให้ความช่วยเหลือสำหรับการเปิดบัญชีพื้นฐานนะคะบัญชีเงินฝากพื้นฐานนะคะเป็นบัญชีเพื่อคนไทยค่ะใช้สำหรับรับเงินสวัสดิการต่างๆจากทางภาครัฐโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็สามารถเข้าถึงบริการต่างๆได้สะดวกเหมือนบัญชีปกติทั่วไปเลยนะคะข้อดีของบัญชีพื้นฐานนี้นะคะนั่นก็คือ ให้ค่าใช้จ่ายในการบริหารทางการเงินของเราถูกลงมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าไม่มีค่าธรรมเนียมต่างๆเหมือนกับบัญชีเงินฝากทั่วไปนะคะอย่างเช่นค่าธรรมเนียมแรกเข้าบัตรเดบิตค่าธรรมเนียมรายปีบัตรเดบิตไม่มีกำหนดวงเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะคะไม่มีเงินเลยก็สามารถไปเปิดบัญชีได้นะคะแล้วก็ถ้าบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยค่ะดังนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหนผู้มีรายได้น้อยผู้เฒ่าผู้แก่นะคะพ่อแม่ของเราไม่มีเงินไปเปิดบัญชีนะคะหรือมีแต่ว่าไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายก็สามารถไปเปิดบัญชีพื้นฐานกันได้ที่ธนาคารเลยนะคะโดยกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเปิดบัญชีพื้นฐานนี้นะคะก็มีสองกลุ่มด้วยกันค่ะหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปและสองค่ะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะผู้ที่ประสงค์จะเปิดบัญชีดังกล่าวนี้นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเปิดบัญชีได้จากธนาคารพาณิชย์ทั้งสิบสี่แห่งทุกสาขาทั่วประเทศธนาคารที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็ได้แก่ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีอยุธยากสิกรเกียรตินาคิน ซี ไอ เอ็ม บี ไทยทหารไทยทิสโก้ไทยเครดิตเพื่อรายย่อยไทยพาณิชย์ธนชาติ ยู โอ บี Land and House และ ไอ ซี บี ซี ไทยค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ อัปเดตวันนี้ก็มี สิบสี่ ธนาคารด้วยกันค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เกดนำมาฝากทุกคนค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ ยังไม่มีบัญชีสำหรับผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชน สามารถติดต่อธนาคารทั้ง สิบสี่ แห่งนี้เพื่อเปิดบัญชีพื้นฐานได้เลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ใครจะไปธนาคารไหนหรือไปมาแล้วเป็นอย่างไร คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราได้อ่านกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ